พอมาเป็นกรณีที่2นะคะราก m ก็จะเป็นจำนวนจริงที่ซ้ำนะคะคราวนี้ถ้าเป็นจำนวนจริงที่ซ้ำเช่น รากเป็น2 2 2 2 2 2เนี่ยถ้าเกิดคุณไปใช้กรณีแรกคุณจะพบว่า y 1ก็คือ e กำลัง 2x y 2ก็คือ e กำลัง 2x y 3ก็คือ e กำลัง 2x ซึ่งอย่างเงี้ยไม่ต้องพิสูจน์หรอกว่ามันเป็นอิสระหรือไม่เป็นอิสระแต่ว่ามันเป็นฟังก์ชันเดียวกันฉะนั้นพลอตยังไงมันซ้ำกันอยู่แล้ว นะคะฉะนั้นพอมาเป็นกรณีที่2เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าการที่จะเอาคำตอบเหล่านี้เนี่ยมาเขียนเพื่อที่จะให้อยู่ในรูปของ คำตอบที่เป็นอิสระต่อกัน มันจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปแบบนี้นะคะกรณีนี้คือ x คือตัวแปรอิสระนะคะ เราบอกว่าเรามีรากที่ซ้ำอยู่ทั้งหมด m รากโทษทีค่ะราก m ซ้ำอยู่ทั้งหมด k ครั้ง เวลาเขียนคำตอบ ให้เขียนอย่างนี้ค่ะ c1 บวก c2x บวก c3x กำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนถึง ckx ยกกำลัง k ลบ1ทั้งหมดคูณอยู่กับ e ยกกำลัง mx ถ้าเกิดคุณมองนะฉะนั้นรากที่1คือ e กำลัง mx ถูกไหมคะ คำตอบที่2คือ x e ยกกำลัง mx คำตอบที่3คือ x กำลัง2 e กำลัง mx ฉะนั้นคำตอบตัวที่ k ก็คือ x ยกกำลัง k ลบ1 e ยกกำลัง mx ตัวนี้เลยทำให้คำตอบทั้งหมดเนี่ย เป็นอิสระต่อกันนะคะก็เลยเป็นรูปแบบคุณจำแล้วเอาไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่มีความจำเป็นต้องพิสูจน์ว่ามันเป็นอิสระต่อกันนะคะเช่น อาจารย์บอกว่าจะมีสมการเชิงอนุพันธ์ตัวหนึ่ง ไม่รู้หรอกว่าหน้าตายังไงแต่สรุปนะหาค่า m มาได้ทั้งหมด4รากจะได้สมการเชิงอนุพันธ์นี้ต้องเป็นสมการเชิงอนุพันธ์อันดับเท่าไหร่ นะอาจารย์หา m มาได้4รากแสดงว่าสมการอันดับ4นะคะปรากฏว่า m ทั้ง4ค่าเนี่ยได้แก่3 3 3และ1แสดงว่ามีรากซ้ำไหม มีคือ3ซ้ำกี่ครั้ง3ครั้งฉะนั้นเวลาเขียนคำตอบตัวไหนที่เป็นรากซ้ำให้ใช้กรณีที่2ตัวไหนที่เป็นรากไม่ซ้ำให้ใช้กรณีที่1คุณจะเลือกเขียนกรณีไหนก่อนก็ได้แต่ค่า c คุณควรจะเขียนไล่ไล่ไล่ไปนะคะไม่ใช่มาเริ่มที่ c 1 c 1 c 1ไปเรื่อยๆไม่อย่างนั้นคุณก็จะเห็นว่า c 1เฮ้ยมันตัวเดียวกันนี่ใช่ปะ อาจารย์จะเลือกเขียนตัวที่เป็นรากซ้ำก่อนรากซ้ำมีทั้งหมด3ตัวนะคะฉะนั้น k มีค่าเท่ากับ k มีค่าเท่ากับ อะไรรากซ้ำมี3ตัว k มีค่าเท่ากับ 3นะคะฉะนั้นเวลาเขียนก็คือจะได้เป็น c1 บวก c2x บวก c3x ยกกำลัง2พอยัง พอแล้วเพราะว่าเราเขียนไล่ไปจนถึงเทอม x ยกกำลัง k ลบ1 k มีค่าเท่ากับ3 3ลบ1เหลือ2ฉะนั้นเราจะจบที่เทอม x ยกกำลัง2นะคะปิดวงเล็บทั้งหมดคูณด้วย e ยกกำลัง 3x ส่วนตัวสุดท้ายคือราก m เท่ากับ1คุณก็ไปใช้กรณีแรกนะคะก็บวกด้วยเนื่องจากมันมาถึง c3 แล้วคุณก็ไปใช้ c4 ซะนะคะ e ยกกำลัง x เป็นต้นนะคะ ตัวอย่าง จงหาคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์ต่อไปนี้นะคะ อนุพันธ์ครั้งที่3ของ y ลบ3คูณอยู่กับอนุพันธ์ครั้งที่2ของ y บวก 4y เท่ากับ0นะคะ แน่นอนวิธีการที่เราจะได้สมการช่วยขึ้นมาก็คือเราก็จะต้องไปกำหนดถูกไหมคะ y มีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง mx ถ้าใครที่มองสมการแล้วเขียนสมการช่วยได้เลยคุณเขียนได้เลยนะคุณไม่ต้องค่อยๆไปแทน y เท่ากับ e ยกกำลัง mx ก็ได้แต่ใครที่ไม่ชัวร์ คุณจะไปไล่ก็ได้นะคะไม่ผิดตามสบายเลยนะคะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยสมการช่วยคือ มองออกไหม ออกสมการช่วยคือ m กำลัง3ลบ 3m กำลัง2มี m ไหมมี m ไหม ไม่มีรู้ได้ยังไง
ก็ไม่มี
มันไม่มีอนุพันธ์ นะคะมันไม่มีอนุพันธ์ฉะนั้นจะได้เป็น m กำลัง3ลบ 3m กำลัง2บวก4เท่ากับ0หา m ได้กี่ค่าคะ3ค่านะคะก็เหมือนเดิมลองแทน0 1ลบ1 2ลบ2ไปเรื่อยนะคะ0ไม่ใช่แน่นอนนะคะเอาอะไรดี ลบ1นะคะก็จะได้ลบ1ลบ3บวก4ได้0ไหม0นะคะแสดงว่าต้องมี m บวก1พอได้ m บวก1ก็ตั้งหารเป็นไหม อ้าวหารแล้วได้อะไร หารเร็วมากเลยพี่วิเชษสอนหารไปใช่ไหม สอนตัวอย่างนี้ปะ นะคะหารออกมาแล้วมีใครหารไม่เป็นไหม ใครหารไม่เป็นแสดงตัวนะครูจะสอนแต่ถ้าหารเป็นแล้วก็โอเค ก็ไม่ต้องสอน มีคำถามไหมคะ หารเป็นนะหารออกมาแล้วเราจะได้ m กำลัง2ลบ 4m บวก4นะคะ m กำลัง2ลบ 4m บวก4ก็แยกตัวประกอบได้เนาะกำลัง2สมบูรณ์นะคะก็จะได้เป็น m ลบ2กับ m ลบ2แสดงว่าจะ ข้อนี้เนี่ยเราได้ค่าราก m 3ค่าก็คือลบ1 2 2นะคะก็รากซ้ำเนาะ k เท่ากับ2ฉะนั้นเราก็ไล่ไปจนถึงแค่เทอม c1 บวก c2x นะคะ ส่วนเทอมลบ1เนี่ยก็ เป็นกรณีที่1นะคะก็เขียนต่อไปธรรมดาได้เลยนะ ต่อไปกรณีที่ 3 ด้วยความรวดเร็วนะคะ รากเป็นจำนวนเชิงซ้อนพร้อม conjugate ของมันนะคะ เชิงซ้อนเนี่ยจะอยู่ในรูป a บวก bi นะคะ conjugate ของมันก็คือเครื่องหมายที่อยู่หน้า bi จะตรงข้ามนะคะ ส่วนตัวเลขอื่นๆเหมือนกันนะคะ เชิงซ้อนเนี่ยก็คือมีส่วนจริงกับส่วนจินตภาพ i ก็คือส่วนจินตภาพ i มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ square root -1นะคะ ฉะนั้น i กำลังสองมีค่าเท่ากับ -1ถูกไหม i เท่ากับ square root -1 i กำลังสองก็ต้องมีค่าเท่ากับ -1นะคะ วิธีการที่ได้มาซึ่งคำตอบนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ค่ารากทั้งสองเนี่ยถือว่าเป็น ค่า ที่รากไม่ซ้ำนะคะ วิธีการที่ได้มาซึ่งคำตอบจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ใช้กรณีที่เป็นกรณีที่ 1 นั่นเองนะคะอาจารย์ก็จะได้เป็นแต่อาจารย์จะไม่เขียน c เพราะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยเชิงซ้อนเราจะถูกปรับฟังก์ชันให้อยู่ในรูป sin cos นะคะอาจารย์เลยเขียนเป็น k ก่อนนะคะอาจารย์ก็จะได้ k คูณอยู่กับ exponential ของ a บวก bi ทั้งหมดคูณอยู่กับ x นะคะบวกกับ k 2 e exponential ของ a ลบ bi ทั้งหมดคูณอยู่กับ x นะคะ จากนั้นอาจารย์จะค่อยๆกระจายเทอมเข้าไป ความหมายของ exponential a บวก bi จริงๆมันก็คือการที่ exponential 2 ตัวคูณกันนะคะอาจารย์ก็จะได้เป็น k 1 e กำลัง ax บวก exponential ของ bxi เช่นเดียวกันกับเทอมหลัง 2 ตัวนี้มีตัวร่วมก็คือ e ยกกำลัง ax หรือ exponential ของ ax นั่นเองดึงออกนะคะ จากนั้นอาจารย์ก็ใช้ Euler นะคะ ตัวนี้คือสมการของ Euler นะคะ ในการเปลี่ยนรูปฟอร์มนะคะจาก exponential ของเทอม imaginary อะไรจินตภาพนะคะ ให้อยู่ในรูป sin cos นะคะ ซึ่งพบว่า exponential ของ theta i มีค่าเท่ากับ cos theta บวก i sin theta นะคะ จากนั้นอาจารย์ก็แทนเข้าไป ในตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยนะคะ theta ของเราก็คือ bx นั่นเอง ฉะนั้นก้อนแรกตัวนี้เราจะได้ cos bx บวกกับ i sin bx ถูกไหมคะ ก้อนหลังเราก็จะได้เป็น cos ลบ bx บวก i sin ลบ bx นะคะ คราวนี้เนี่ยพอมาดูในเชิงของตรีโกณมิติแล้วนะคะ บวกคือ quadrant ที่ 1 ลบคือ quadrant ที่ 4 cos คุณดูที่ค่าของ x หรือ y cos ดูที่ค่าของ x ฉะนั้น cos theta กับ cos ลบ theta มีค่าเท่ากันเป็นเครื่องหมายบวก ถูกไหมคะ ฉะนั้น cos ลบ theta bx จะมีค่าเท่ากับ cos bx sin ของ theta กับ sin ลบ theta มีค่าเท่ากัน แต่ sin บวก theta มีค่าเป็นบวก sin ลบ theta มีค่าเป็นลบ ถูกไหมคะ ฉะนั้น sin ลบ bx จะมีค่าเท่ากับลบ sin bx นะคะ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา เข้าใจไหม จากนั้นคุณดูเทอมหน้ากับเทอมหลังจริงๆมันมีเทอมซ้ำกันอยู่ก็คือ cos bx กับ sin bx คุณก็จับมันมาอยู่ด้วยกันก็เลยได้เป็น k1 บวก k2 cos bx กับ k1 ลบ k2 ทั้งหมดคูณอยู่กับ i sin bx นะคะอาจารย์ก็มองให้ k1 k2 k1 บวก k2 เป็น c1 แล้วก็ k1 ลบ k2 i เท่ากับ c2 ฉะนั้นพอเป็น จำนวนเชิงซ้อนพร้อม conjugate ของมันคำตอบก็จะอยู่ในรูปของ y มีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง ax ทั้งหมดเนี่ยคูณอยู่กับ c1 cos bx บวก c2 sin bx นั่นเอง ฉะนั้นเวลาที่คุณจะไปจำใช้งาน คุณก็ไปดูว่า a บวก bx ของคุณคืออะไร a ก็คือส่วนที่จะไป a คือส่วนที่เป็นจำนวนจริง มันจะไปอยู่กับเทอม exponential b ที่อยู่กับจำนวน จินตภาพจะไปอยู่กับเทอม sin และ cos เท่านั้นเองนะคะ เช่น ถ้าอาจารย์หาค่าราก m มีค่าเท่ากับ2บวกลบ 3i นั่นหมายความว่าค่าหนึ่งก็คือ2บวก 3i อีกค่าหนึ่งก็คือ2ลบ 3i ถามว่า a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ2 b มีค่าเท่ากับ b มีค่าเท่ากับ3นะคะ ฉะนั้นคำตอบตัวนี้ก็คือ e ยกกำลัง 2x เปิดวงเล็บใหญ่ๆไว้คูณนะคะ c1 cos 3x บวก c2 sin เท่านั้นเองนะคะ ก็คือจำรูปแบบไปใช้ได้เลย ดูตัวอย่าง จะบอกว่าจะมีสมการเชิงอนุพันธ์ดังนี้นะคะ ให้หาคำตอบนะแน่นอนนะมันจะต้องอยู่ในรูปของสมการเอกพันธ์นะคะ ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นค่าคงที่ด้วยสัมประสิทธิ์เป็นตัวแปรใช้วิธีนี้ไม่ได้นะคะ พอเห็นอย่างนี้สิ่งที่เราต้องทำเป็นสมการเชิงอนุพันธ์อันดับ2หาค่ารากได้2ค่านะคะ ถ้าเห็นอย่างนี้ปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้องเขียนสมการช่วยให้ได้นะคะสมการช่วยข้อนี้ก็คือ m กำลัง2ลบ 4m บวก5มีค่าเท่ากับ0นะคะสมการช่วยอย่าลืมนะต้องเท่ากับ0จำไว้เลยนะเพราะว่าสมการช่วยเดี๋ยวขึ้นไปวิชา process control ก็ต้องเจอสมการช่วยอีกนะคะจะได้รู้ เสร็จแล้ว แยกตัวประกอบได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะถ้าแยกตัวประกอบไม่ได้ใช้สูตรนะคะ ax กำลัง2บวก bx บวก c เท่ากับ0นะคะหา x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วนด้วย 2a นะคะแต่ก็จะใช้สูตร ลบ b ลบเจอลบเป็นบวกได้4นะคะ บวกลบ square root b กำลัง2ลบ4ลบ4ก็เป็น16นะคะลบ 4a คือ1 c คือ5หารด้วย 2a คือ1นะคะก็เลยจะได้เป็น4บวกลบ square root 16ลบ20ส่วน216ลบ20ได้ ลบ4นะคะลบ4จริงๆมันก็คือ4คูณกับ square root ลบ1 square root ลบ1มีค่าเท่ากับ i นะคะ square root 4มีค่าเท่ากับ2นะคะก็เลยได้4บวกลบ 2i ทั้งหมดหารด้วย2อ้าวดึง2ออกนะคะดึง2ออกก็ได้2บวกลบ i ถูกไหมคะหาร2หมดไปนะคะก็เลยเหลือเป็น2บวกลบ i อ่ะคำตอบ yc มีค่าเท่ากับ ส่วนจริงมีค่าเท่ากับ ส่วนจริงมีค่าเท่ากับ2ส่วนจินตภาพมีค่าเท่ากับ1ฉะนั้นแสดงว่าคำตอบก็จะได้ y มีค่าเท่ากับ exponential ของ 2x อย่าลืมนะคะส่วนจริงจะไปอยู่กับเทอม exponential ก็เลยได้เป็น exponential ของ 2x นะคะคูณอยู่กับ c1 cos bx b มีค่าเท่ากับ1 b ก็คือส่วนจินตภาพส่วนจินตภาพจะอยู่กับมุม cos กับ sin นะคะก็เลยได้เป็น c1 cos x บวก c2 sin x ค่ะ